ช่วงคุยกับหมอวันนี้เราคุยเรื่องร้อนๆกันค่ะ อยู่อย่างไรในหน้าร้อนมาร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับพี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอคะร้อนๆแบบนี้เราก็ต้องคุยกันเรื่องร้อนๆคุณหมอ
ใช่ แล้วดูวันนี้แต่งตัว เข้าได้เลยครับกับหน้าร้อน
ได้ใช่ไหมคะ คือเวลาอากาศร้อนนอกจากเรื่องของสุขภาพแล้ว จิตใจคนมันก็ร้อนรุ่มไปด้วยทำอะไรมันก็ไม่มีสติวันนี้ก็เลยอยากคุณหมอมาฝากถึงเรื่องสุขภาพหน่อยค่ะ
อ่า
หน้าร้อนแบบนี้เราต้องอยู่ยังไงคะคุณหมอ
ปกติเวลาเราปกติเราอาจจะไม่ได้เคยติดตามดูเท่าไหร่นะว่าวันนี้อุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่
ค่ะ
เอาแค่ความรู้สึกเราเวลาออกไปโดนแดดเนี่ยเราจะรู้สึกไหมครับ
อืม ค่ะ
มันแสบผิวหรือบางทีมันแดดมันจ้ามากจนกระทั่งเราจะหน้ามืดเป็นลม
ใช่ค่ะคุณหมอ อืม
นั่นแสดงว่าเป็นการเตือนแล้วเพราะตอนนี้โลกเราร้อนขึ้นทุกปีทุกปี
ค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยจะสูงขึ้นทุกปีทุกปีเรายังเคยสูงถึง44
อืม
นะครับ ซึ่งในอุณหภูมิร่างกายเราก็รู้ใช่ไหม37ใช่ไหมครับถ้าเกิด
ค่ะ
37.5 มีไข้นะแต่ถ้าเราไปอยู่ในอุณหภูมิ 40 อยู่ตลอดเวลาเนี่ยยังไงแล้วร่างกายรับไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้เช่นคนทำงานกลางแจ้งคุณมี่ลองดูว่าถ้าเราต้องไปทำงานกลางแจ้งเป็นคนที่จะต้องออก
ค่ะ
อยู่กลางแจ้งตลอดเวลาเราควรจะต้องป้องกันตัวเองหนึ่งก็ต้องใส่เสื้อผ้าเอาเรื่องจากเสื้อผ้าก่อน
ค่ะคุณหมอ
เสื้อผ้าถ้าควรจะต้องเอาแบบบางเบา ที่ระบายอากาศได้ดีสีต้องอ่อนนะ
อืม ค่ะ ส
เนี่ยเราใส่มาสีอ่อนๆอย่างเงี้ยได้แต่สีดำเนี่ยมันจะดูดซับความร้อนเข้ามาในตัวเรา
ีอ่อน ได้ใช่ไหมคะ อืม
นะครับต้องใส่สีอ่อนผ้าบางๆ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือต้องมีหมวกหรือมีร่ม เอาไว้กันไม่ให้แดดมันเข้าสู่ร่างกายโดยตรง
ค่ะ
นะครับอันที่สามก็คือควรจะพกกระติกน้ำบ้าง
นี่อย่างคุณหมอตัวอย่างคุณหมอมา
นะ คือเราควรจะออกจากบ้านเนี่ยเราก็อาจจะต้องลงทุนหน่อยซื้อกระติกน้ำที่มันเก็บความเย็นได้
ค่ะ
นะครับใส่น้ำเย็นมาจากบ้านเลยออกเช้ามานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะใส่น้ำเย็นไว้แล้วเราก็จิบน้ำบ่อยๆ
ค่ะ คือคุณหมอคะ
ระหว่างวัน
เรื่องของน้ำนี่หลายคนก็ถามมาเหมือนกันว่าเวลาอากาศร้อนมากๆน้ำ ระดับไหนที่เราควรดื่มน้ำเย็นเย็นแค่ไหนหรือแม้กระทั่งว่าน้ำเปล่ากับน้ำเย็นอันไหนดีกว่ากัน
โอเคถ้าจริงๆควรจะกินน้ำที่อุณหภูมิห้อง
อืม
เพื่อให้ร่างกายไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเร็วนะ
ค่ะ
สมมติอากาศร้อนแต่มากินเย็นจัดมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่า อุณหภูมิมันจะต้องปรับกันเยอะนะครับจริงๆควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอแต่ไม่จำเป็นต้องน้ำเย็นก็ได้
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาออกแดดเนี่ยเหงื่อเราก็จะเริ่มออก
อืม
เราก็จะเสียน้ำและเกลือแร่ออกไปทางเหงื่อ นะครับงั้นถ้าเราจะคอยสังเกตแล้วกันเมื่อไหร่คนที่ทำงานกลางแจ้งอยู่นานๆหรือออกไปเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไม
ค่ะ
ปัสสาวะออกมาสีเข้มมาก
อืม
ปัสสาวะคนเราต้องสีอะไรครับ
ก็ต้องสีใสสุขภาพดีใช่ไหมคุณหมอ
สีเหลืองเหลืองอ่อนๆหรือใสๆได้แต่ถ้าเป็นเหลืองเข้มเหมือนน้ำเก๊กฮวย
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นแสดงว่าขาดน้ำแล้ว
ก็คือมันบ่งบอกได้เลยร่างกายขาดน้ำ
บ่งบอกได้เลยครับ ขาดน้ำในต้องรีบเติมน้ำแล้ว
ค่ะ
ยิ่งถ้าโดนแดดหรืออยู่กลางแจ้งเยอะๆเหงื่อออกเยอะๆอันนี้มีโอกาสที่จะเป็นลมได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบางคนเลยบอกว่าระวังเป็นลมเป็นลม คำว่าเป็นลมก็คือ
ค่ะ
น้ำในร่างกายน้อยนะครับ ทำให้เกิดหน้ามืด
ค่ะ
ได้อีกอันนึงที่เคยได้ยินคือ heat stroke เคยได้ยินใช่ไหมครับ
เคยได้ยินค่ะคุณหมอ
นี่ก็คือเป็นอันนี้เป็นอาการที่รุนแรงกว่าเป็นลมอีกก็คือเมื่อความร้อนสูงจัดมากๆนะครับอาจจะเกินขึ้นไปถึงในอุณหภูมิตัวเราเกิน
อืม ค่ะ
40.5 ขึ้นไป แล้วเหงื่อก็ไม่ออกแล้วเหงื่อไม่มีเหงื่อจะออกแล้ว
อืมคือร่างกายขาดน้ำมากเลยเหรอคะคุณหมอโอ้จนเหงื่อก็ไม่มี
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็มันร้อนจัด เมื่อร้อนจัดแล้วต่อไปก็กระบวนการควบคุมอุณหภูมิทำงานไม่ได้ก็จะมีอาการชักหมดสติได้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับส่วนใหญ่ที่อยู่ในกลางแจ้งนานๆเนี่ยถ้าเราไม่รีบหลบเข้าร่มบ้างไม่ดื่มน้ำไม่ปฐมพยาบาลให้ดีมีโอกาสที่เป็นลมและเสียชีวิตได้
อืม ค่ะ โอ้ คุณหมอวิธีการปฐมพยาบาลเมื่อสักครู่คุณหมอแตะไปแล้วเรื่องของวิธีการปฐมพยาบาลก็คือเข้าร่มให้เร็วดูแลตัวเองอันนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่เจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าอย่างแรกควรทำยังไง
ถ้าเกิดเราคือตัวคนไข้หรือตัวเราเองบางทีถ้าหมดสติไปแล้วเนี่ยมันก็คงช่วยไม่ได้ละคนที่อยู่รอบข้างใช่ไหม
อ่า ไม่รู้ค่ะ ค่ะใช่ค่ะคุณหมอ
ก็ต้องเข้ามาปุ๊บเห็นละหน้าตาเพลียซีดแล้วเป็นลมหรือล้มลงไปแล้วเนี่ยต้องรีบเรียกคนแล้ว
โทรเลยใช่ไหมคะ
รีบเอาเข้าร่มก่อนถ้าเป็นไปได้ก็ต้องเอาเข้าที่ร่มเงาก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีเสื้อหนาๆต้องรีบเอาเสื้อเปิดเสื้อเลยครับนะให้อากาศมัน
อื ม
ให้มีลมถ่ายเทแล้วห้ามมามุงกัน
ค่ะ
นะโดยทั่วไปก็ถ้าเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่า CPR ได้หรือเช็คดูได้ว่าเขาชีพจรยังมีไหมเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเช็คแล้วไม่มีชีพจรอาจจะต้องมีการปั๊มหัวใจ
ค่ะ
แต่ถ้ายังมีชีพจรอยู่หรือพอเรียกแล้วยังรู้สึกตัวอันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ยังไงก็ดีถ้าเกิดต้องหาคนช่วยแล้วก็อาจจะถ้าไม่รู้หมดสติจริงต้องโทร1669 ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้สำคัญมากๆยิ่งถึงมือคุณหมอเร็วแค่ไหนปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ดี
ใช่ครับ
โอกาสที่จะรอดชีวิตก็มีสูงขึ้น
ครับ
อันนี้มาถึงเรื่องของอาการแล้วคุณหมอที่คุณหมอบอกไปนอกจากเรื่องของการแต่งกายเรื่องของการเตรียมน้ำเรื่องของข้อระวังแล้วคุณหมอมีอะไรจะเสริมในเรื่องของการที่เราจะอยู่อย่างไรในช่วงหน้าร้อน
ครับ คือหน้าร้อนเราเนี่ยถ้าเราต้องเตรียมตัวให้ดีครับเช่นวันนี้เราต้องรู้อุณหภูมิอากาศ
เช็คก่อน
เช็คได้เลยนะครับ
อืม
ว่าตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไร
ค่ะ
วันนี้ จะมีฝนตกไหม
อืม
อากาศตอนไหนที่มันจะร้อนจัดไม่ร้อนจัดเราต้องวางแผนชีวิต
ค่ะ คือเวลาจะออกไปทำงานอย่างที่คุณหมอบอกอย่างคนที่ไปทำงานกลางแจ้งพี่ๆรับเหมาก่อสร้างบ้างแหละนะคะคนที่เป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนบางทีผู้ใหญ่ทำงานเดี๋ยวอีกนิดนึงค่อยเข้าร่มอีกนิดนึงค่อยกินข้าวบางทีด้วยเวลาในช่วงที่สะสมสะสมแล้วก็แดดร้อนๆเสี่ยงนะคุณหมอ
ครับ ใช่ใช่ อ่า ใช่ อ่าใช่ครับ ใช่ยิ่งเขาเป็นโรคประจำตัวด้วยล่ะสำคัญไหม
อ๋อ
คนที่เป็นเบาหวานความดัน
ค่ะ
คือเขาก็จะพร้อมที่จะเส้นเลือดมันจะมีปัญหาอยู่แล้วอะเนาะ จะหน้ามืดก็ง่ายนะหิวน้ำตาลตกก็ง่ายงั้นโดนความร้อนอีกน่าจะไม่ไหวงั้นคนที่มีโรคประจำตัวหรือเด็กเล็กผู้สูงอายุควรจะต้องให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่ามันมีความอ่อนไหวในเรื่องของหลอดเลือด
อืม
มีโอกาสที่จะความดันตกได้ง่ายหรือความดันที่อาจจะพุ่งสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะที่คุณหมอยกตัวอย่างผู้ชมเห็นภาพไปตามๆกันก็คือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเรื่องของโรคประจำตัวก็ต้องเฝ้าระวังคุณหมอนอกจากกิจกรรมที่เราไปเจอแดดเผชิญแดดแล้วเรื่องพฤติกรรมการทานอาหารเรื่องของการใช้ชีวิตในมุมอื่นๆคุณหมออยากฝากเพิ่มเติมอะไร
โอเค ก็มีช่วงอากาศร้อนเนี่ยเป็นช่วงที่มีโอกาสที่ อาจจะเรามีโรคติดต่อตามมานั้นได้นะครับนะส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือโรคทางอาหารและน้ำ นะมันก็อาจจะเสียและบูดง่ายถูกไหม
ค่ะ
เช่นอาจจะมีอาหารเป็นพิษอาจจะมีอุจจาระร่วงอหิวาตกโรคได้นะครับแล้วก็มีโรคพิษสุนัขบ้าอีกอันนึงเป็นโรคสัตว์สู่คนซึ่งอันนี้ก็ต้องคอยเฝ้าระวังแล้วก็ยังไงก็พาสัตว์เลี้ยงเราไปรับวัคซีนหรือไป
อืม ค่ะ
ดูแลให้ดีนะครับอย่าให้มันไปกัดอย่าให้ถูกกัดนะครับ
ค่ะ คือทั้งคนเลี้ยงเองก็ต้องรู้ในมุมนี้ถ้ารักน้องรักเขาก็ต้องพาเขาไปฉีดวัคซีนแล้วหรือว่าถ้าสมมุติว่าประชากรของเขาเริ่มมากขึ้น
อ่าใช่ครับ ต้องทำหมันละ
ก็ทำหมันนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สุดท้ายนี้ให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมนะคะช่วงหน้าร้อนนี้อยู่อย่างไรให้ happy และมีความสุขสุขภาพดีค่ะ
หน้าร้อนเป็นสิ่งที่เราได้เจอกันทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ขอให้มีความสุขและก็ปลอดภัยด้วยนะครับให้เรารู้เท่าทันนะครับอากาศร้อนนะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีเราได้รับวิตามินดี
ค่ะ
วิตามินดีด็อกนะครับแต่ข้อเสียเราก็ต้องอย่าอยู่กลางแจ้งนานเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วก็อาจจะมีอันตรายได้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในหน้าร้อนนี้นะครับ
<laughs>
ใช้ผ้าเย็นใช้ ทำให้ตัวร่างกายเย็นและถ่ายเทอากาศได้ดีครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มาแชร์ไอเดียแล้วก็ประสบการณ์ที่สำคัญนะคะที่คุณหมอเล่ามาคุณผู้ชม checklist ไปพร้อมกันอันไหนทำได้ถ้า happy มีความสุขก็มาแชร์ไอเดียกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตน